สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันเกม Minecraft และในวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโลก Minecraft นั่นแหละครับ ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดธรรมดานะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ไป โอ้ย เดี๋ยว เอ้ย คือเป็นตะบาจะโชคดีอะแท้ โอ้ มีทั้งภูเขา มีทั้งสวอม แล้วก็มีทั้งแกะตัวหนึ่ง เอาไป เอาดิ เอาสักหมัดไหมล่ะ เอ้ย เรียบร้อย ลืมแล้วว่าต้องมาตัดไม้ก่อนนะ โอ้ย อันนั้นอะไร อ๋อ เห็ด โอเค ตกใจหมดแล้วว่าอะไรแดงๆ โอเค แล้วก็ตัดไม้เก็บไปพลางๆ ไว้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ เรียบร้อย วัวจ้า หมู หมู สัตว์เกิดเยอะดีแฮะ เราจะต้องคราฟอะไรมาสักหน่อย โอเค ปึ๊บ ไก่เอ้ย ไก่เอ้ย โอ้ย ทำไมสัตว์มันเกิดเยอะจังเลยวะ เออ เออ เล็ดเลย ไงเห็ดแดงๆ นั้นที่เราเห็นเมื่อกี้ เฮ้ย อ้อย ยังไงอ้อย เห็นละ โอ้ my god นี่จะเจอแก โอเค เอ้ย เราจะไม่ยุ่งกับมัน <laughs> เพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำอะ เพราะว่าถ้าอยู่ใต้น้ำนานๆ เดี๋ยวก็จมน้ำตายอีก เสียชีวิตแรกไปเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เราได้เตียงแล้วเว้ย เราได้เตียงแล้ว ได้เตียงแล้ว เย้เจ้อ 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 เรียบร้อย ได้เตียงแล้วเว้ย โอเค เสร็จข่อยแล้วทีนี้ จากนั้นฉันก็จะ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮ่า ได้เตียงแล้ว อู้ ได้เตียงแล้ว โอเค งั้นเราเข้าไปกันต่อเลยดีกว่า โอ้ shader นี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หมู หมู โอเค ในถ้ำนี้ โอ้ย มืดจังเลย ไม่เข้าไปอีกเลย โอเค โอ้ นี่ไง หิน เรามาขุดหินกันดีกว่านะครับผม โอ้ โอเค ขุดเสร็จแล้วก็ สี่ สักเจ็ด น่าจะพอเพียงอยู่มั้ง พออยู่ได้อยู่ เฮ้ย บริเวณตรงนี้ มันก็ใช้ได้เหมือนกันเลยเนี่ย ท้องฟ้ามันดูเหมือนจะมืดไงก็ไม่รู้อะ ว่าใส่ shader เล่นบนเตียงก็อย่างนี้แหละ มันก็จะง่วงๆหน่อยนะ โอเค งั้นเราก็ตั้งหลักปักฐานแถวนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอาละ เราอุปกรณ์ไม้ทั้งหลาย ปิ้ว เบอะ หิน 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 หินข่อย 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 หินข่อยอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ เออ ไง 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 โอเค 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 โอ้โห งมหาตั้งนานเผลอปล่อยวางขวานเฉย โอเค โอเค ตัดไม้ก่อนละกันนะ
มันต้องใช้เวลา ต้องมีพื้นที่เยอะ เพราะมันกว่าจะโตเนาะ
โอเค เรามาเผาเตากันดีกว่านะครับ โอเค อ๋อฮะ ระหว่างที่รอเตาเผา เราก็มาสำรวจอะไรก่อนดีกว่านะ ก็ มาดูนะ มาสลับกัน อึ๊บ นอน นอนยังนอนไม่ได้ โอเค ถ้ามันยังนอนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ พี่ เออ จะไปรอได้อยู่ โอเค ในที่สุดก็นอนได้ละ เฮ้ย เออ ร้อย ตื่นมาละ แล้วก็มาดูอาหารต่อ เราลองลงไปงมตรงนั้นดูดิ โอเค ลอง
ข้างหลังบ้านเขาเก็บไปหมดเลย
โอเค มีฟองอากาศเอาไว้หายใจอยู่ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค โอ๊ย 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 เออ ทำไมมันหายใจไม่ได้วะเนี่ย โอ้ย โอเค เนื้อสุกหมดแล้วก็ แมะ เรียบร้อย เตรียมตัวป่าหายได้เลย เฮ้ย ไม่รู้ เห็นป่านี่แล้วมันรู้สึกแบบ <laughs> เห็นลูกไฟอยู่ในมือแล้วมันคัน โอเค หึ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เสียงหมา ใช่ปะวะ นี่เสียงหมาจริงๆ นะ เฮ้ย หรือว่าหูฝาด ไม่นะ ก็ได้ยินเสียงหมานี่ เออ ทำไมไม่เห็นหมา ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราก็ไม่มีกระดูกอยู่แล้ว จะเอาไปเทมหมาก็ไม่ได้ เออ my god เฮ้ย คิดว่าหลักฐานคาตา มันมีแกะตายตรงแถวนี้แสดงว่ามันต้องมีหมา หมาจ๋าแกอยู่ไหน มีหมาตายเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หมา <laughs> เออ มันมีแกะตายอยู่ เออ มันต้องเป็นหลักฐานที่บอกได้ว่าหมาเนี่ยมันอยู่แถวนี้แน่นอน
มาให้ไก่มันนอน ปาด ก็ปาดแล้วแม่ ไก่หอมดีกว่า มันก็ว่าสิตากแดดไว้ ตากแดดไว้ก่อน เดี๋ยว
ว่า โอเค
มันคือหนาว มันไอ้ฝนตก มันร้อน บ่ ร้อนแบบฝนตกใส่
ได้ทองมาหนึ่งก้อน เดี๋ยวก่อนนะ เกาะมาหนัง เกาะหนังม้า เกาะหนังม้านี่มันคราฟได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ เออ ไปเรามีอ้อยด้วย ปลูกเลยดีกว่า โอเค หมดละ เอายังไงหมา เฮ้ย แอปเปิ้ล <laughs> ได้แอปเปิ้ลทองมาแล้ว แต่ว่ายังไง แต่ว่าแล้วก็นี่ไม่ได้เดียว เราก็ต้องทำกล่องขึ้นมาหนึ่งใบ กล่องเรียกใบปะวะ หรือว่าเป็นหนึ่งอัน น่าจะเรียกใบแหละ กล่องมาหนึ่งใบ เก็บของที่ไม่จำเป็นเข้ากล่องซะ แล้วฉันก็จะตัวโล่งมากขึ้น เก็บแอปเปิลทอง เอ้ย ไม่ใช่แอปเปิลทอง แอปเปิล เก็บด้วย โอเค อันนี้หมดละ เออ นี่มันหนังวัว แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาหารกินตลอดทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย อาทิตย์ในเกมอะนะ โอ้ย มืดแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย นอนได้ยังเนาะ ยังนอนไม่ได้ โอเค โอเค ก็บึบ โอ้ย โอเค ก่อนที่เราจะจบคลิป ผมขออนุญาตแคปรูปเสร็จต้องไอ้นี่ก่อน โอเค ถ้าอย่างนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ